กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม NewTH นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่น multiplayer กันนะครับ ขั้นแรกเราก็กดไปที่ปุ่ม Play กันเลยนะครับ ไป แล้วก็กดไปที่ปุ่ม multiplayer นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือโหมด multiplayer นะครับ ให้เรากด ถ้าเกิดเราอยากหาห้องเพื่อนเนี่ย ให้เรากดไปที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อห้องของเพื่อนนะครับ เออไม่มี เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์มั่วๆไป อันนี้แล้วกัน เนี่ย มันก็จะมีชื่อห้องเพื่อนเราอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากเป็นคนสร้างห้องเองเนี่ย ให้กดมาตรงนี้ครับ Host Server ฮะ แล้วก็กดตั้งชื่อเซิร์ฟของเราฮะ อันบนนี้ นี่ อันนี้ มันจะตั้งชื่อเป็นชื่อของผมแล้วกัน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ให้เราใส่เป็นอะไรก็ได้เนาะ ใส่ที่เราต้องการเนาะ ใส่อะไรก็ได้ฮะ ผมใส่มั่วๆ อย่างเช่น Q He อย่างเงี้ยครับ หรือเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ครับ K K ฮะ ตัวหนังสือตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น 3 อันนะฮะ และตรงนี้ก็คือ map นะฮะที่เราต้องการเปิด จริงๆมันเปิดได้หมดเลยครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ให้ผมเปิดเนี่ย อัน 2 อันล่างเนี่ย อันบนๆนี่ก็เปิดได้หมดนะฮะ ถ้าอยากเปิดเซิร์ฟก็กดตรง clear server ครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งเนาะ ได้ยัง ช้าจังเลยอะ เราก็จะได้เข้ามาในเกมแล้วครับ อัปเดตใหม่ก็ผมรู้สึกว่าเขาจะปรับตรงตั้งค่ากราฟิกใหม่นะฮะ แหลกมากเลย นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ อัปเดตใหม่ก็มาสอนเล่น multiplayer เนาะ ไม่มีอะไรมาก นี่ มันแหลกมากเลยครับผมรู้สึก เอาละครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ